อู อีอีอีอาอีอีอู เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนวะ หลงอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยสร้อยใครตกอ่ะ เฮ้ย สวยจังอยากได้อ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ดิเดี๋ยวอุ้ย เฮ้ยแต่มันเข้ามือมาแล้วอ่ะหุยขอหน่อยละกันนะ
อืม ที่นี่ก็ดูเงียบสงบดีนะ คงไม่มีอะไรหรอก อืม เด็กที่ไหนอีกแล้วเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แต่ดูทรงน่าจะสลบอยู่ที่นี่มานานแล้วนะ เอาเถอะ ถ้าปล่อยไว้ก็คงเป็นอันตรายงั้นข้าจะรับเลี้ยงเจ้าไปแล้วกันนะเจ้าหนูน้อย
นี่นี่แวร์นี่ ฉันลืมของไว้ในห้องนั้นน่ะไปเอาให้ฉันหน่อยได้ไหม อ๋อ ได้ได้ได้ เดี๋ยวไปเอาให้นะ อืม อยู่ไหนนะ เอ๊ะ ยอมเชื่อด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ตลกจัง ไม่นึกว่าจะเชื่อคนง่ายขนาดนี้ งั้นก็อยู่เวนั้นไปนะ เดี๋ยวสิ นี่ ใครก็ได้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ มองอะไรไม่เห็นเลย ใครก็ได้ช่วยด้วย
นาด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 าเสียงร้องไห้มาจากไหน มาจากห้องนี้เหรอ ขออนุญาตเข้าไปดูนะคะ เออเสียงมาจากไหนกันนะ มาจากห้องตรงนั้นเหรอ ใครน่ะ ใครร้องไห้อยู่ตรงนั้นเฮ้ข้างในมีคนอยู่งั้นเหรอ นี่นี่ มีใครอยู่ไหม ได้ยินเสียงเราหรือเปล่า
ช่วยฉันด้วย
เฮ้ ทำไมมาอยู่ในที่ที่แบบนี้กันนะ เดี๋ยวเราจะช่วยเปิดประตูให้นะ นี่นี่ฉันก็ต้องเปิดประตูให้นะ ออกมาสิ ฉันมาช่วยแล้ว จะว่าไปแล้วเธอชื่ออะไรน่ะ ไม่เห็นคุ้นหน้าเลยนะ
เราชื่อแวร์นี่ นางทาสน่ะ
แต่นี่งั้นเหรอ ยินดีที่ได้รู้จักนะ เรามีชื่อว่าแคสเซียน่ะ แคสเซียซีสเตลล่า เป็นไซเรนแท้ เรามีเพื่อนอยู่ตัวหนึ่ง เป็นแมงกะพรุนน่ะ ชื่อซินเซีย ก็ถ้ารู้สึกเหงา มาเล่นกับพวกเราได้นะ
อืม